ข่ายพัทลุงทุกสถานีพัทลุงตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับกองสืบจากพัทลุงวสิบหกเปลี่ยน
กองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทณรงค์ศักดิ์เวียน
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกเหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทณรงค์ศักดิ์ชัยวัฒน์เปลี่ยน
เขวันวันที่หกเหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทดรุณ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกเหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทดรุณเขาใจสนเปลี่ยน
ไปจนวันที่หกสี่ จับกุม พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนสองราย ผู้ต้องหาสองคน ของกลางเป็นอาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก พร้อมเครื่องกระสุนปืนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนยี่สิบเจ็ดนัด และกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งนัด ร้อยตำรวจตรีธงชัยเวช
พัทลุงทราบก่อใจสนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนสองรายผู้ต้องหาสองคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนยี่สิบเจ็ดนัด และกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งนัด ร้อยตำรวจตรีธงชัย